สวัสดีครับวันนี้ ไม่ทำอะไรดี
ชาวล็อกนะเว้ย
ใช้ชีวิตในคืนแรกโอเคมาตอนนี้เรามาใช้ชีวิตในคืนแรก
เฮ้ยหมู่บ้าน
ตกลงนี่จะไปอยู่ที่หมู่บ้านเลยใช่ไหม
โน
อย่าเพิ่งไป
เจอของชอบ
ตากล้องช้า
ครับครับ
นี่คือครับ นี่ครับไปให้มันไปเร็วขึ้นครับ
โอ้หลุดครับหลุด
โอ้พัมกินเจ๋งเจ๋ง โอเคครับ
เอามาแบ่งมั่งเลย
เอาไปปลูกก่อน เอาไปเลยเอาไปปลูก ใช้ชีวิตในคืนแรก โอเคเพิ่มอาการแหลกหายไปอย่างพริบตา
เออ เฮ้ยอยู่
โอ้เมลี่ฟักทอง
ออกออกมองไม่เห็น
เราก็จะใช้ชีวิตในคืนแรก พอถึงตอนนั้นขึ้นปุ๊บหยุดถ่ายปั๊บโอเค <laughs> เอาออกเถอะ
ใช้ชีวิตใน1 เดือน
1 เดือนนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปขุดหินบ้าน NPC มาใช้ เอ๊ะนี่มันแมปของ 1.7 หรือเปล่าวะ
<laughs> ยังไง
มันคล้ายๆกันมันต้องที่จริงมันต้องเป็นไบโอมใหญ่ๆ
มันขโมยของ มีอะไรน่าขโมยไหมเนี่ย
มันไปหาบ้านที่มันมีลาวา เฮ้ยเสบียง
ขนแกะอะไม่มีเลยขนแกะ
นี่ไงคนแก่เจอแล้ว ก้อนหนึ่ง พร้อมกับไฟ4 อัน มีอะไรด้วยให้หมด โอ้บุบ
เจอป่าละเมาะ
เจอบ้านลาวาแล้ว เฮ้ยในกล่องมีของ โอ้
อะไรมั่ง
ไอรอนกางเกงไอรอน ขนมปังดะทองของโอ้โหบอกแล้วในกล่องมีอาหาร โอเคโอ้เราได้ของมาเยอะเลย
สร้างใหม่ดิ
หาไม้ก่อนดีหาไม้ก่อน เราเกรียนจริง
เจอแกะแล้ว
ท่านทำ coffee table ยัง
ทำแล้ว
โอเคก็จะทำการโดของในหมู่บ้านนี้
ประหารชีวิตแกะ
เป็นอะไรที่โชคดีมากเมื่อเจอสิ่งนี้
โอ้โหแกะ
ขามัน
แกะคงกระพัน อ้าว ไม่ได้
เฮ้ยเรามีไอรอนอยู่6อัน
มันไม่ทันแล้วครับ ตายหมดแล้ว
No เรามีหมูกินตลอดชาติ
แกะหายภายในพริบตา
เจ้ารีบฆ่าไปทำไมล่ะ โอ้กี่นาทีแล้วเนี่ย เอาตัวรอดในคืนแรกนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีอาหารประทังชีวิตโอเค ท่านอยู่ไหน อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยเจอด็อกเตอร์
เฮ้ยด็อกเตอร์
เฮ้ย ด็อกเตอร์อ้าว
ฆ่ามัน
ด็อกเตอร์มียาไหม ด็อกเตอร์มีตังปน ตกลงหาที่สร้างบ้านได้ยังเนี่ย
โดของ <laughs> แล้ววันนี้เราจะไม่สร้างบ้านแล้วครับเราจะมาโดของคนอื่นเขา ไปหาที่สร้างบ้านก่อน
ค่อยกลับมาเอา
เฮ้ย เราต้องมีอาหารดำรงชีวิตโอเคเราต้องไล่โดของคนอื่นเขา เป็นอะไรที่โกงเกรียนมาก โอเคเหลือให้เขาต้นหนึ่ง
เอ้ยห
อยู่ไหนกันน่ะ
มูใต้บันได
อยู่ไหนกันน่ะ เจ้าอยู่ไหน อยู่ไหน
นี่เนี่ย มันไส้หมู อยู่ตรงที่ที่เจอด็อกเตอร์อ่ะ
อ้าวนั้นเราก็เดินกลับไปที่เดิม
เห็นแล้วไปเลยไปเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป ทำอะไรต่อดี ข้าวจะหมดแล้วอ่ะ
ตรงไหนตรงนี้ปะ
แต่แถวนี้เลย โอ้เย่ เลเวลมีประโยชน์เอาไปทับดาบ อู้ไข่ไก่ เฮ้ยนายเราเจอที่สร้างบ้านแล้ว
เดี๋ยวหาทานก่อน
ว้าว เฮ้ยบุ๋ม
เอาแหลก
แต่กองตกน้ำ
โอ้ปวด
โอ้ที่นี่มาที่ไหน เราต้องฆ่าไก่เพื่อมาทำเป็นอาหาร ไก่ระไป เอ๊ะนึกว่าฮีโร่บาย
ลงเหรอฮีโร่บาย
ไม่ได้ดง ฮีโร่บายมันต้องมีของ โอ้แม่บ้าน ขามัน เจ้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เราขึ้นมาแล้วคืนชีพ
โอ้เดี๋ยวข้าจะไปอยู่บนเกาะตรงนั้นนะ
จะสร้างตรงไหนเนี่ย จะมืดแล้ว
ตามมา
โอ้เกาะ
บนเกาะก็มีของดีๆทั้งนั้น
ต้นไม้ตั้งหนึ่งต้น
ใช่แล้วเห็นไหมมีของดีๆบอกแล้ว แล้วก็ดินโอ้ดินดินดิน
มืดแล้ว
โอ้แล้ว ไม่มีซอมบี้ลืมเปิด
อ้าว
ต้องเล่นแบบสบายก่อนอย่าเพิ่งเปิดซอมบี้อ่ะ ของยังไม่มี
เรียบร้อยแล้วเอาทรายออก อ้าว
โอ้
เล่น2 คน เขาบอกเล่น2 คน
ทำอะไรต่อดี
หืมเหม็น
สร้างบ้านโอเคสร้างบ้าน เจ้า
เอา
เจ้าสร้างบ้านนะเดี๋ยวข้าจะไปขุดเหมือง
ก่อนหน้านั้นต้อง ทำของกินก่อน
จะมีฐานแล้วเหรอ
นี่ไง
เอ้ยลืมไปมีไฟอยู่ก้อนหนึ่ง
ตั้งอ่ะโอ้โห
ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งจริงๆอ่ะปักได้เต็มก๊อกเลย
ได้มึง กูพาไปเรียนเฉยหรอก
โอ้ยน้ำพลัก
น้ำแตก
โอ้ชูการ์เค
เนี่ยมีตั้ง12 อันเนี่ย อ้าวน้ำแตกเลย โอ้ของกิน มีเนื้อไก่หรือไม่ก็เนื้อหมูไปมาเผา
มีทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยว อ่ะนึก
เผาเลย โอ้
มีแอปเปิลก้อนหนึ่งมีขนมปังมีเนื้อหมูมีต้นข้าว
โอ้พอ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  พอ
แล้วก็ไปดูกล่องเข้ามาด้วยอันหนึ่ง
เวลาใกล้พัง จี2 โมงดิ
เอากางเกงไหม
เดี๋ยวยัง
ไอจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
อาหารเราต้องกินอาหารไก่หนึ่งชิ้น
ได้ที่นอนแล้วได้อันเดียวเอาไปเลยเอาไปวาง
นอน เฮ้ยนอนได้หลายคนเลยอันเดียวเนี่ย สงสัยวางไว้ผิดที่ เอ้ยน้ำมันตัวอะไร
ไหน
นั่นมันปลาหมึก
อ้าว อืออืออือ
พอละ อันตรายระวังข้างหลัง
เอ๊ะ แกะ
โอเค เราก็ให้เขาฆ่าแกะไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขุดหินเล่นกัน โอ้น้ำไหล
ใครทำครับใครทำ ใครทำครับ
เจ้านั่นแหละ ว้าวน้ำไหลอีกแล้ว
เอาไก่ไปกิน เอาไก่ข้างหลัง2 ตัวเลย โอ้หาแกะเอาไอรอนหน่อย
โอ้ไก่ ไอรอนอยู่ในกล่องหมดแล้ว
หาตัดขนแกะ โอ้ของเยอะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย เรียกผมว่า TC
เออ เจอหมา
ฆ่ามันเราไม่มีกระดูก
โอ้กี่ตัวเนี่ยโดนลุมสกรรมเลยเนี่ย
ล่อมันมาทีละตัวสิ โอเคเราได้หินแล้ว
ล่าท้าผี
ไม่มีสักตัว
ปิดซอมบี้เหรอ
เนาะใช่แล้วลืมปิด ดังนั้นขอจบ
อ้าว
part นี้กันขอจบกันแล้วนะ ขอจบแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปิดซอมบี้ก่อน